สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เรามีเทคนิคดีๆนะคะ ในการทำเงินวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยวิธีการขายสินค้าแบบ Dropship ซึ่งเป็นการขายแบบไม่ธรรมดาค่ะ คือเราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องจัดส่งเอง ไม่ต้องลงทุนสักบาท แต่ว่ามีโอกาสได้รับกำไรนะคะ ง่ายๆจากการขายสินค้านั้นๆค่ะ และสินค้าที่เราจะนำมาโพสต์ขายนะคะ เราก็นำมาจากแอป Youpik ค่ะ ซึ่งแอปนี้เขาเปิดโอกาสให้เราอะสามารถเป็นตัวแทนขายสินค้าในแอปนี้ได้ นำสินค้าต่างๆเนี่ยไปโพสต์ขายเพื่อสร้างรายได้และทำเงินกับมันได้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะยังไม่รู้จักว่าเฮ้ยเจ้าแอป Youpik เนี่ยมันคือแอปอะไร และเราสามารถสร้างรายได้จากแอปนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ สามารถไปคลิกดูกันได้เลยค่ะ และก่อนที่เราจะพาไปล้วงลึกเทคนิคของเรานะคะ ว่าเราขายสินค้ายังไงขายที่ไหนถึงได้เงินวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เราจะพาไปทัวร์หน้าตาของเจ้าแอป Youpik นี้ก่อนว่าเฮ้ยหน้าตาของมันเนี่ยน่าใช้งานขนาดไหนและมีสินค้ามากน้อยเพียงใดนะคะ ให้เราเนี่ยนำไปโพสต์ขายสร้างรายได้ได้นะคะ และเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สินค้าในแอป Youpik นะคะ ตอนนี้มีมากกว่า หนึ่ง ล้านรายการแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆ ได้เลือกซื้อ เลือกนำไปโพสต์ขาย ทำเงินกันได้มากมายเลยค่ะ และในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่างๆ ในแอปนี้กัน ในส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของการค้นหา เพื่อนๆ อยากซื้ออะไรอยากได้อะไรสามารถค้นหาได้ตรงนี้เลยนะคะ และในส่วนถัดมาจะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ที่คอยอัปเดตในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดต่างๆนะคะ ให้เราได้เก็บกัน สินค้าราคาเซลล์ หรือว่าสินค้าตัวไหนค่าคอมสูง รับรองว่าไม่พลาดโปรโมชั่นเด็ดๆแน่นอนค่ะ และถัดมานะคะจะเป็นแถบเมนูให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกใช้ในการค้นหาสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาสินค้าจากชื่อแบรนด์ สินค้าคอมสูงนะคะ หรือว่าสินค้าขายดี เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ และวันนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ นั่นก็คือสินค้า Youpik Choice เริ่มต้นแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลงทุนแค่หลักร้อย แต่ว่ามีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของสินค้ามากกว่า หนึ่ง ล้านรายการ ให้เลือกนำไปขายรอรับเงินค่าคอมได้ง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งโปรนี้นะคะ จะมีแค่วันที่ สามถึงสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
Youpik eBook คู่มือ Youpik เมื่อรับคอมมิชชั่นหรือรับเงินคืนได้ สิบเอ็ด บาท ภายใน สามถึงสิบสอง พฤศจิกายน ก็จะเป็น Youpikker ถาวร คือแบบถ้าเพื่อนๆนะคะ ซื้อคู่มืออันนี้ เก้าสิบเก้า บาท และขายสินค้านะคะ ได้รับเงินค่าคอมมิชชั่น สิบเอ็ด บาท ก็จะเป็น Youpikker ถาวรนั่นเองค่ะ ซึ่งค่าคอม สิบเอ็ด บาทก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเลือกนำสินค้านะคะที่มีค่าคอมหลัก สิบ บาทขึ้นไปนะคะนำไปขาย ขายได้สักชิ้น สอง ชิ้นนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เป็น Youpikker แล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีทริคเด็ดๆก็คือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะไม่ขายสินค้าก็ซื้อสินค้าใช้เองสิคะ เพราะว่าซื้อสินค้าใช้เองนะคะ ก็ได้รับเงินค่าคอมมิชชั่นคืนเหมือนกันแถมยังคืนกลับมาให้ตัวเราด้วยนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเราพาไปดูสินค้าที่ซื้อใช้เองกันดีกว่าว่าซื้ออะไรดีที่มันจะคุ้มๆเนาะ เดี๋ยวมาดูของสดของกินกันดีกว่า เพราะยังไงเราก็ต้องซื้อใช้ซื้อกินอยู่แล้ว แล้วเราเลือกซื้อสินค้าที่เออเราจะได้เป็น Youpikker ด้วย ทำเงินกับมันได้ตลอดชีพ เออคือมัน คือมันดีเจ๋งอ่ะ อันนี้คุ้ม คือถ้าใครยังไม่เป็น Youpikker บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้คือคุ้มมาก นี่เลยอย่างเช่นถ้าเราซื้อเนสกาแฟอันนี้นะคะ ได้รับเงิน สิบจุดแปดสาม บาท เราก็อาจจะซื้ออันอื่นที่ราคาค่าคอมบาทสองบาท คือรวมกันก็ได้แล้วนะคะ สิบเอ็ด บาท หรือจะเป็นอันนี้โอวัลตินแพ็คหนึ่งนะคะ ก็ได้รับเงิน สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด บาทไปเลย อันนี้คือก็ได้เป็น Youpikker เลยเพียงแค่ซื้อชิ้นเดียว หรืออาจจะเป็นซื้อ สองสาม ชิ้น แล้วได้รับเงินค่าคอมแบบเออสิบ บาทขึ้นไปอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆแบบสะดวกเลยค่ะ คือนอกจากจะได้ของสินค้าที่เราแบบใช้เองกินเองอะ่ะ เรายังได้แบบเป็น Youpikker ทำเงินได้ตลอดชีพด้วย แค่เงินหลักร้อยอะค่ะ ถ้าเราไม่เอามาลงทุนในส่วนนี้นะคะ วันเดียวก็หมดแล้วค่ะ ร้อยหนึ่งคือเราเชื่อเลยแค่แบบค่าข้าวค่ากินก็หมดแล้ว แต่ถ้าเรามาลงทุนในส่วนนี้ก็จะได้อัพเงินของเราเนี่ยเออเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ได้มากกว่าหนึ่งร้อยบาทแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูเทคนิคของเรากันดีกว่า ว่าเราเนี่ยขายสินค้ายังไงให้ได้วันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกหมดเลยตั้งแต่ว่าเลือกสินค้ายังไง ขายที่ไหนแล้วก็ขายยังไง ไปดูกันเลย ในการเลือกสินค้าของเรานะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เลือกสิ่งที่เราชอบ หรือว่ามีความถนัดในสินค้านั้นๆนะคะ และต้องเป็นสินค้าที่ตามเทรนด์ยอดฮิตด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยขายได้ง่ายมากขึ้น และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะเลือกสินค้าที่ค่าคอมสูงค่ะ เราจะไม่เลือกสินค้าที่ค่าคอมน้อยๆเนาะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเหนื่อยเกินไปในการตอบแชทลูกค้า โดยที่ค่าคอมที่เราได้รับเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากันเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูการเลือกสินค้ากัน โดยส่วนตัวนะคะ เราจะชอบถนัดขายเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างแรกเลยเป็นสินค้าที่ค่าคอมสูงนะคะ ค่าคอมแบบหลักสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บาทขึ้นไปนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นสินค้าที่มันไม่ต้องตามเทรนด์แบบเร็วเกินไปเหมือนพวกเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรอย่างนั้นนะคะ มันเป็นสินค้าที่แบบขายได้เรื่อยๆ ตามเทรนด์บ้าง แต่ว่าอาจจะแบบช้าๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ขายได้ทุกสถานการณ์ทุกเทศกาลก็เลยเลือกขายเป็นเฟอร์นิเจอร์ดู โอเค เดี๋ยวเรามาลองหาเป็นโต๊ะทำงานแล้วกันนะคะ ลองดูว่าเออโต๊ะทำงานมีอันไหนสวยน่าเอาไปขายไหม ค่าคอมมิชชั่นโอเคหรือเปล่า มาเดี๋ยวมาดูกัน อันแรกเลยค่ะ อัน อันนี้คือดูที่ค่าคอมมิชชั่นก่อนเลยเนาะ แป สิบห้าจุดห้าสอง บาท เฮ้ย อันนี้คือ คือโอเค คือสูง สูงมากๆแล้วนะคะสำหรับเรา คือขายได้ตัวสองตัวก็เออดีใจแล้วค่ะที่ขายได้ โอเค เดี๋ยวเราลองคลิกไปดู รูปอื่นๆกันนะคะ ว่าเออรูปเขาโอเคไหม อืม เป็นโต๊ะทำงานเข้ามุมเออสวยแบบ เป็นแบบ art art สไตล์ modern ดีอะ ก็พอเราเลือกสินค้าเสร็จแล้ว จากนั้นเราจะมาดูรีวิวสินค้านะคะ ถ้ารีวิวดีโอเคเราขายได้เลย แต่ถ้ารีวิวไม่ดีนะคะ แบบ ดาวสองดาวสามดาวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขอผ่านนะคะ ไปดูสินค้าตัวอื่น แต่อันนี้นะคะ เรามาดูรีวิวก็คือรีวิวห้าดาว แต่นอกจากดูดาวแล้วเราต้องมาดูที่เขาเขียนด้วยว่าเออเขารีวิวดีจริงไหม อย่างอันนี้เขาเขียนว่าสินค้าคุณภาพดี จัดส่งรวดเร็วประกอบง่าย มีคู่มือการใช้งานวัสดุมีคุณภาพ เฮ้ย อันนี้คือโอเคเลย คือรีวิวดีแล้วก็อันอื่นๆดีครับ ดีสินค้าเหมาะสมกับราคา เฮ้ย อันนี้โอเค ห้าดาว โอเค ได้เลือกเลย ไม่เลือกเยอะ อ่ะ เราก็กดรูปแล้วก็ดาวน์โหลดรูปเพื่อที่จะนำไปโพสต์ขายเนาะ เฮ้ย แล้วอันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่เราชอบในแอปนี้นะคะ ก็คือเวลาเรากดดาวน์โหลดนะคะ แค่ครั้งเดียว แต่ว่าเขาจะเซฟรูปให้เราเนี่ยหมดทุกรูปเลยนะคะ มีสิบรูปก็เซฟสิบรูป คือแบบ เฮ้ย มันง่ายอะค่ะ มันสะดวกดี ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปโพสต์กันเลย โดยเราก็จะขายใน Facebook นี่แหละค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นการขายในหน้าเฟซส่วนตัวหรือว่าสร้างเพจแต่อย่างใด แต่ว่าเราเนี่ยจะขายใน Marketplace ค่ะ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับตลาดนัดนะคะใน Facebook หาได้จากแถบเมนูด้านบนนะคะ ขวามือสุดจะมีขีดสามขีด คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะเจอ ซึ่งการโพสต์ขายในนี้นะคะ มันจะไม่ไปขึ้นในหน้าเฟซส่วนตัวของเรา ดังนั้นเพื่อนของเรานะคะ ก็จะไม่รู้ว่าเราเนี่ยขายของแน่นอนค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคนแบบอย่างเรานะคะ ที่แบบเฮ้ยขี้อาย ไม่อยากแบบบอกเพื่อนหรือบอกใครๆนะคะ ว่าเราขายของ แต่แบบอันนั้นคือเมื่อก่อน แต่ว่าตอนเนี้ยคือไม่อายแล้วค่ะ เพราะว่าการขายของก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มันได้เงินง่าย แล้วก็ได้เงินเยอะด้วยค่ะ และการโพสต์ขายในนี้นะคะ ก็มีข้อดีคือ จะมีคนนะคะมาเห็นโพสต์สินค้าของเราเนี่ยมากกว่าการที่เราไปโพสต์ในหน้าเฟซส่วนตัวอีกค่ะ ดังนั้นก็มีโอกาสให้เราเนี่ยขายของได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นมาเลือกตรงที่การขาย แล้วก็เลือกสร้างรายการสินค้าใหม่ จากนั้นกดสินค้าค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็น pattern ในการกรอกข้อมูลสินค้าของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใส่รูปภาพกันเลยค่ะ เออ แล้วเรื่องรูปภาพนะคะ เราแนะนำว่าให้เป็นรูปสินค้าจริง ถ่ายจากสินค้าจริงๆเลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะ จะเลือกซื้อจากรูปสินค้าจริงมากกว่า เพราะว่ามันจะเห็นสีเห็นองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างชัดเจนกว่านะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูในแอปกันว่ามีรูปสินค้าจริงเนี่ยให้เราได้เลือกไหม ซึ่งก็หาได้จากภาพรีวิวต่างๆนะคะ ที่คนเข้ามารีวิวไว้ เราก็ลองมาดูกันนี่เลย รูปสินค้านี่เอง ก็ลองคลิกไปดูว่าเออรูปมันใช้ได้ไหมชัดไหมนะคะ อันนี้ก็คือรูปค่อนข้างชัดนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดเลย ก็เหมือนเดิมค่ะ ดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะมาแบบหมดทุกรูปภาพเลยนะคะ แล้วเรามาใส่รูปกัน รูปแรกนะคะ ก็ควรที่จะเป็นรูปสินค้าจริงเลยนะคะ ใส่ไว้เลยหน้าปกของเรา และหลังจากนั้นอีกสัก สองสาม รูปก็เป็นรูปสินค้านะคะ ที่สวยงามเห็นสีสันชัดเจนนะคะ โอเค แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ชื่อเราเนี่ยจะตั้งชื่อให้ดึงดูดคนให้เข้ามาคลิกดูรูปของเรานะคะ ให้ได้มากที่สุด อย่างเช่น ใช้เป็นสินค้าราคาเซลล์ สินค้าโปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวลองเขียนไปเป็นว่าเซลล์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอิโมจิขีดๆนิดนึง แล้วก็สินค้าของเราเป็นโต๊ะทำงานนะคะ สไตล์โมเดิร์น โอเค พิมพ์ไป ก็คือคนส่วนใหญ่นะคะ เวลาเห็นแบบสินค้าเซลล์ลดราคานะคะ ก็จะแบบพุ่งเข้าหาก่อนเลย แล้วก็เลยใช้คำนี้แหละดึงดูดลูกค้า แล้วก็เสร็จแล้วอาจจะเป็นอีโมจินะคะ ยิ้มแย้มนิดๆหน่อยๆ ใส่ไปได้เลย ในส่วนของราคานะคะ เราจะเลือกใส่ราคาจริงของสินค้าที่กำหนดมาในแอปนะคะ แต่ถ้าใครจะบวกกำไรเพิ่มสามารถใส่ไปได้เลยนะคะ แต่ว่าจะมีข้อเสียก็คือไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ ลูกค้าจะต้องโอนเงินให้กับเราอย่างเดียว เพราะว่าการเก็บเงินปลายทางเขาจะเก็บตามที่ราคาที่แอปกำหนดเท่านั้น ดังนั้นเลยอาจจะทำให้การปิดการขายนะคะ เป็นไปได้ยาก เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยชอบเก็บเงินปลายทางมากกว่า เพราะว่าความสบายใจของลูกค้านะคะ แต่ถ้าใครอยากบวกกำไรเพิ่มเราก็แนะนำนะคะ ให้ขายสินค้าแบบราคาสักหลักร้อยนะคะ หรือ สองร้อย บาท เพราะว่าจะทำให้การตัดสินใจการโอนเงินเนี่ยง่ายมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครนะคะขายสินค้าแบบหลัก ห้าร้อย หรือว่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ ซึ่งสินค้าในแบบราคาเนี้ยก็จะมีค่าคอมสูงอยู่แล้วล่ะ ก็แนะนำว่าให้ใส่ราคาจริงไปเลยนะคะ มันจะได้มีเก็บเงินปลายทาง จะได้สบายใจทั้งลูกค้าแล้วก็สบายใจทั้งเราด้วยค่ะ ต่อมาหมวดหมู่นะคะ ก็เลือกไปเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็สภาพนะคะ ใหม่ค่ะ แบรนด์และวัสดุนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ หรือถ้ามีก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ และมาถึงคำอธิบายนะคะ ตรงนี้คือสำคัญสำคัญมากๆเลยค่ะ แนะนำว่าให้ใส่ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปนะคะ เพราะถ้าใส่มากเกินไปเนี่ย คนเขาก็อาจจะไม่อ่านแล้วก็กดข้ามไปดูร้านอื่นได้นะคะ มา ก็คำอธิบายก็ควรจะใส่เป็นแบบ รายละเอียด เออไม่เชิงรายละเอียดเป็นเหมือนกับข้อดีของสินค้านะคะ แล้วก็ขนาดสินค้ารายละเอียดสินค้านิดๆหน่อยๆ แล้วก็อาจจะเป็นคำปิดท้ายด้วยแบบมีเก็บเงินปลายทางนะคะ อะไรอย่างนี้เพื่อเป็นการแบบดึงดูดให้ลูกค้าเออตัดสินใจเข้ามาซื้อสินค้าเข้ามาดูสินค้าได้ง่ายขึ้น มาเดี๋ยวมาลองเขียนกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแอปกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะเจอข้อมูลสินค้าค่ะ โต๊ะวางคอมพิวเตอร์นะคะ แบบเข้ามุมเรียบหรูทันสมัย สีของสินค้า บรรจุในกล่องกระดาษลัง แล้วก็ขนาดสินค้า วัสดุสินค้าทำจากไม้อัดแล้วก็เหล็กค่ะ โอเค เดี๋ยวเราอาจจะเขียนเป็นโต๊ะทำงานแล้วกันนะคะ โต๊ะทำงานเรียบหรูทันสมัยทำจากไม้อัดแล้วก็เหล็กค่ะ มาเลยค่ะ อาจจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเซลล์นะคะ เพื่อเป็นการแบบเรียกร้องความสนใจนิดนึงนะคะ แล้วก็อีโมจิขีดๆนิดนึง เซลล์โต๊ะทำงานเรียบหรูทันสมัย นี่เป็นไงบ้างคะ ทำจากอะไรนะคะ ไม้อัด เหล็กคุณภาพดี อันนี้ก็คือแต่งเติมไปได้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะปิดท้ายด้วยอีโมจินิดๆหน่อยๆเพื่อไม่ให้เป็นการแบบแข็งทื่อจนเกินไป แล้วก็ถ้ามีขนาดก็ควรใส่ขนาดด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราใส่ขนาดไว้ที่รูปภาพแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้ขนาดก็สามารถเลื่อนมาที่รูปภาพได้เลยค่ะ ตรงคำอธิบายนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูทั้งสองวิธีเลยเนาะ คือการแบบแปะลิงก์สินค้าแล้วก็ไม่แปะลิงก์สินค้านะคะ โดยการแปะลิงก์สินค้าเนี่ยก็คือการให้ลูกค้ากดเข้าไปซื้อเองในแอปได้เลย กรอกข้อมูลที่อยู่เองแล้วกดสั่งซื้อเองโดยไม่ต้องผ่านเราเลยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าเราไม่แปะลิงก์สินค้าให้เขานะคะ ลูกค้าก็ต้องทักมาสอบถามข้อมูลสินค้ากับเรา และเราก็ต้องกดสั่งซื้อให้ลูกค้านั่นเองค่ะมาค่ะ ถ้าเราไม่แปะลิงก์นะคะ ก็อาจจะเขียนว่าใครสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ยิ้มแย้มนิดนึง แล้วก็เขียนว่าหรือซื้อผ่านแอปได้ส่วนลด สามสิบ บาท ซึ่งการซื้อผ่านแอปนะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยต้องกดเข้าไปกรอกข้อมูลสั่งซื้อเองหมดเลย ดังนั้นบางคนอ่ะอาจจะขี้เกียจ เราก็เลยต้องมีส่วนลดนะคะ มาล่อ ซึ่งอาจจะได้ผลก็ได้นะคะ สามสิบ บาท แล้วก็ ใส่อีโมจินิดนึงคลิกเลย แล้วก็นำลิงก์นะคะ จากแอปมาใส่โดยการกดแชร์เลย แล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปวางตรงคำที่เราเขียนไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีอีโมจินิ้วชี้นิดนึงนะคะ ติดๆ โอเค แล้วก็อาจจะปิดท้ายนะคะ ด้วยคำว่า อ่า มีบริการจัดส่งนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางจ้า เขียนไปเลย แล้วก็มีแบบเออไหว้นิดนึง นี่ เป็นไงบ้างคะ อันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆนะคะ ในการเขียนคำอธิบายของเราก็เขียนยังไงก็ได้ให้แบบเออดึงดูดให้ลูกค้าอยากอ่านแล้วก็อยากเข้ามาซื้อสินค้าเราเนาะ ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป โอเค แล้วมากันที่ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือแท็กสินค้า อันนี้คือดาวไว้ล้านล้านดวงเลยนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมาก คือมันเป็นส่วนที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นสินค้าของเรามากขึ้น โดยใส่คำอะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเราอย่างเช่น โต๊ะทำงาน ก็คือใส่คำที่แบบคิดว่าคนเขาพิมพ์มาแล้วก็ต้องเจอสินค้าเราอย่างแรกนะคะ โต๊ะทำงานเรียบหรู อะไรอย่างนี้นะคะ โต๊ะคอม โต๊ะวางคอมพิวเตอร์ อ่า โอเค โต๊ะเรียน โต๊ะวางหนังสืออะไรพวกนี้ก็คือได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะใส่ได้สูงสุด ยี่สิบ อันค่ะ ยิ่งเราใส่เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคนเห็นสินค้าเราเยอะมากเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ และในส่วนถัดมาจะเป็นเสนอบริการจัดส่งให้ติ๊กเป็นมีนะคะ สีฟ้า จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยค่ะ และ Marketplace นะคะ ก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถให้เราเนี่ยเลือกแชร์สินค้าไปในกลุ่มต่างๆได้ด้วยนะคะ เป็นการแบบเพิ่มให้คนเนี่ยเห็นสินค้าของเรามากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างโพสต์ใหม่หรือว่าแชร์ใหม่อีกรอบนะคะ เราก็เลือกไปเลยนะคะ กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเรา จากนั้นก็กดเผยแพร่ได้เลยค่ะ และจากนั้นก็รอทาง Facebook เขาอนุมัตินะคะ ก็จะขึ้นเป็นว่ามีการซื้อขายสินค้านะคะ โอเค อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นการโพสต์ขายสินค้าเรียบร้อยแล้ว จากนี้ก็เหลือแค่รอลูกค้าทักมานะคะ แล้วก็สั่งซื้อให้เขาหรือว่าเขากดสั่งซื้อเอง แล้วเราก็รอรับเงินค่าคอมมิชชั่นง่ายๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเทคนิคนะคะสำหรับเราในการขายสินค้าได้เงินวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็สามารถนำไปทำตามหรือว่านำไปปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้กันได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครหลายๆคน ถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะคะ ตรงไหนเกี่ยวกับการขายหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับในแอป Youpik นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ